กูจำซื่อมึงบ่ได้ซื่อนะแข้วนะ นะ ที่สอนวิชาช่างยนต์กูมา กูบอกเลยว่ากูกับอาจารย์คำเกต ประจันตสอนน่ะถืกกันห่วย
ถ้ามึงจะมาเว้าให้กู คนที่ชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียม ที่กูจบออกมาแล้ว กูบอกว่ากูลาออกแล้ว กลุ่มเฟซบุ๊กสูอยู่ช่างกลอุดรธานี
แต่อาจารย์บางคนบ่ให้กูออกซื่อๆ เด้แข้ว
กูเกิดมากูบ่ได้ย้านมึงเด้อ กับกูเมื่อใดก็ได้แข้ว ที่สอนกูมา เข้าใจไหม กูลูกผู้ชายเต็มโตแล้วแข้วนะ ถ้ามึงบ่พอใจกับกูเดี่ยวกูเมื่อใดก็ได้ เข้าใจไหม นะ อยู่ซอยจินตคามนะแข้วนะ บ่ต้องไปโยนใส่บักแข้ว
อันนั้นคำเคน เข้าใจไหม โตมึงแหละ เข้าใจไหม กูบอกเด็กน้อยมาแล้ว ทุกมื้อนี้เล่นออกกำลังกายเล่นเวท พยายามมาดึงสมองมาใส่นำ ให้สมองแข็งๆ ไว้ ประเภทคุยในหน่วยตา มึงอย่าเก๋านะแข้วนะ กูกับอาจารย์คำเกต ประจันตสอน อาจารย์รสสุคน แล้วหลายคนเติบอยู่เด้อหมอเด้อ อย่ากวนตีนกูเด้อ กูจบมาแล้วเด้อ กูจบมาแล้วเด้อ เด้อ อย่ากวนตีนกูเด้อ แข้วซวกๆ กับกูมื้อใดก็ได้เฮ้ย เทิงเวทีเลย นวดน้ำมันให้กันเลย น้ำมันมวย รวมแม้กระทั่งตระกูลมึงนะ เข้าใจไหม แค่นี้แหละ